คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของอัปเดตเทรนด์ แล้วเข้าไปอัปเดตเทรนด์ในบริษัทซูเล็กประเทศไทยกันดีกว่า ไปเร็ว คุณผู้ชมคะ แล้วเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาอัปเดตเทรนด์ให้เราแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกชัยจันทร์วิพาทวงศ์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทซูเล็กประเทศไทยจำกัดครับ
สวัสดีครับ ผมประสานสุริยะโชติกูลนะครับ ผู้จัดการโรงงานของบริษัทซูเล็กประเทศไทยครับผม
พี่คะเจ้ากล่องนี้นี่คืออะไรคะ
อ๋อเจ้ากล่องปริศนาเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่เราเรียกว่า
ค่ะ
MM Box หรือว่าชื่อเต็มมันคือ Mobile Match Box นะครับก็คือจะทำการนำสัญญาณภาพนะครับของจากโทรศัพท์มือถือไปสู่ตัวเครื่องเสียงของคุณครับ
พี่คะแล้วอย่างนี้มันใช้ได้กับโทรศัพท์รุ่นอะไรบ้างอะคะ
มันใช้ได้เกือบทุกรุ่นนะฮะ ทั้งซัมซุง iPhone นะครับ HTC ทุกรุ่นที่ต้องมี MHL นะฮะ ก็คือมีพอร์ต MHL พวกนี้จะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วมันเชื่อมต่อเพื่ออะไรอะคะคือ ปัจจุบันเนี้ยคือ front หน้าจอมันก็เชื่อมต่อได้ปกติอยู่แล้วนี่คะ
โดยปกตินะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องเสียงส่วนใหญ่นะครับก็จะการเชื่อมต่อเพื่อเล่นเพลงอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะนำสัญญาณวิดีโอนะครับหรือหน้าจอเมนูของมือถือเนี่ยไปอยู่ที่เครื่องเสียงได้ แต่เจ้ากล่อง MM Box ตัวนี้นะครับเพียงแต่คุณเชื่อมต่อนะครับต่อสายเข้าไปปุ๊บภาพหน้าจอทุกอย่างจะไปอยู่ที่ตัวเครื่องเสียง ทุกโปรแกรม
ฮะ คือหน้าจอของมือถือเราไปอยู่บนหน้า front ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โห ก็เหมือนแบบเราเล่นผ่านมือถือปุ๊บก็คือ on หน้าจอ front เลย
ครับก็คือหน้าจอของมือถือเป็นยังไง หน้าจอเครื่องเสียงก็เป็นอย่างนั้น เราอาจจะเปิดโปรแกรมนำทางที่อยู่บนมือถือนะครับหรือเปิดโปรแกรมพวกวิดีโอ
ค่ะ เล่นเกมดู MV อ่า
YouTube เล่นเกม ได้หมดเลย
พี่คะเรานี้มันจะรองรับแอปพลิเคชันบน iPhone ของหนูได้ไหมอะอย่างพวก Line Facebook อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันที่มือถือทั้งหมดเลย จะไปขึ้นที่หน้าจอ
อ๋อ
เหมือนกับเป็นสมาร์ททีวีตัวหนึ่งซึ่งเราใส่จากจอโทรศัพท์เล็กๆนะฮะมันจะขึ้นที่จอที่รถซึ่งมันจอใหญ่ขึ้น
ก็หนูก็เล่นไลน์ผ่านหน้าจออันใหญ่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องลงแอปที่ตัวโทรศัพท์เลยหรือตัวหน้าจอเลย
เจ้าตัว MM Box นะครับ มันจะรองรับทั้งพอร์ตที่เป็น 2 แบบ ก็คือ 1 นะครับ ก็ตัว MHL port ที่ใช้ในตระกูลของ Android นะ ส่วนอีกอันนึงในกรณีของมือถือที่ไม่ได้เป็นพอร์ตแบบนี้นะครับ ตัวมันก็จะรองรับผ่านตัว HDMI สมมุติว่า iOS นะครับที่เป็นพวก iPhone เนี่ย
ค่ะ
มันจะมี Export มาเป็น HDMI หรือว่า BlackBerry Z10 ที่มี Export เป็น HDMI ก็สามารถมาต่อเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วจุดเด่นของมันอีกอันหนึ่งก็คือในกรณีของพวก Android นะครับหรือว่าตัว iPhone เนี่ยเรามีพอร์ตสำหรับให้มันชาร์จไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเรามานั่งดูหนังบนรถแล้วพอลงรถปุ๊บแบตหมด
อุ้ยแสดงว่าก็คือเขาชาร์จไฟไปในตัวด้วยไม่ได้แบบว่ากินไฟอะไรอย่างนี้ก็คือชาร์จไปในตัวเลย
ใช่ ถูกครับ ครับแล้วก็สามารถต่อ2เครื่องได้พร้อมกันคือในตัวมันเนี่ยมันจะรับ2ชุดอยู่แล้วก็ในตัวสายที่มันให้นะครับ
ค่ะ
มันจะชาร์จในตัวมันเองส่วนใน HDMI เนี่ยมันจะมีสาย USB ใหม่เส้นหนึ่งแล้วก็ด้วยประเด็นของการชาร์จไฟเนี่ยหลายอุปกรณ์ที่เอามาใส่แบบนี้เนี่ยมันจะเกิด noise แต่เวลาเราเหยียบคันเร่งปุ๊บมันจะมีเสียงวีดแต่ตัวนี้มีระบบ Cable Sync Noise Cancelling ก็คือตัดเสียงรบกวนออกไปหมดเลยแล้วคุณภาพเสียงที่ได้ตัวนี้เนี่ยชิปเสียงของมันมันจะถอดรหัสเสียงเองนะครับแล้วเสียงของมันเนี่ยเทียบเท่าตัวคุณภาพสูงอย่างพวกชิปที่อยู่ใน iPhone เลย
พูดถึงเล่นเกมค่ะเวลาเราเล่นเกมสมมติ มันจะมีการหน่วงเวลาหนูว่าตู้เครื่องนี้อาจจะเป็นหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องห่วงครับสำหรับตัวนี้นะครับมันจะเป็น real time ภาพหน้าจอมือถือเป็นยังไงภาพหน้าจอเป็นของเครื่องเสียงเป็นแบบนั้นนะครับหลายคนเอาไปเล่นเกมแล้วชนะเพื่อนมาทุกคนแล้วครับเพราะว่ามันเสถียรแล้วก็ความเร็วเนี่ยจะไวกว่าของคนอื่น
คือเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวเลยทันที
ใช่เลี้ยวเลย
คุณผู้ชมคะอย่างนี้เราก็สามารถใช้โทรศัพท์ของเรานะเป็นจอยสติ๊กในการเล่นเกมได้เลยแล้วก็หน้า front ของเราอ่ะถือว่าเป็นจอใหญ่ๆเอาไว้สำหรับเล่นเกมแบบจุใจได้เลย
ในเมื่อพูดกันมาสักขนาดนี้แล้ว เราไปดูของจริงในรถกันเลยดีกว่าค่ะ ผู้ชมคะคนใส่แว่นอ่ะเขาต้องเล่นมุกนี้
อะไร
ไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หาไหมคะ หาไหมอ่ะ
เอานี่เสียบไปที่ราคากว่านะ
หาเนาะ
เจ้า MM Box เนี่ยมันสามารถติดตั้งกับรถหรือว่าหน้าจอได้ทุกรุ่นเลยหรือเปล่าคะ
ได้หมดครับขอเพียงแต่ว่าตัวชุดเครื่องเสียงหรือหน้าจอนั้นนะครับมี AV in เท่านั้นเองนะครับก็สามารถต่อและใช้งานได้เลยสำหรับรถคันนี้เขาได้ติดตั้งสายสำหรับใช้กับกลุ่มของ iPhone 4 4S แล้วก็ตัว iPad Gen 3 นะครับมันก็จะโชว์ที่หน้าจอได้โดยตรงอย่างอันนี้นะครับจะเห็นว่าหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปตามที่ iPad นะครับวางตำแหน่งนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเร็วมากอะตามนิ้วเลย
อีกอันนึงที่ค่อนข้างนิยมกันตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ location
อ่า
พอแชร์ location ปุ๊บนะครับเราก็ไปเลือกคราวนี้สำหรับรถที่ไม่มีตัวระบบนำทางนะครับโทรศัพท์มือถือก็จะกลายเป็นระบบนำทางให้โดยอัตโนมัติ
ค่ะ อยากดู YouTube
ครับอันนี้ก็ มาเลยครับเนี่ยครับ YouTube
เสียงคุณภาพเสียงก็ดีมากอ่ะแล้วแบบหน้าจอ iPhone หรือสมาร์ทโฟนเราเป็น HD ตรงนี้ก็เป็น
ครับ
HD ด้วย
ก็จะออกมาเป็น HD เหมือนกันเนี่ยนะฮะอย่างจะเล่นเกมนะครับก็สามารถเลือกได้เลยเหมือนกัน นะครับฟังเสียงไหมฮะ
กระหึ่มมาก
โอ๊ยมันไม่ได้ โอ๊ย
เอา
รถพังเลย มันมากคุณผู้ชม
รถไม่ได้พังอย่างเดียวชีวิตโอพังมากอะตอนนี้
ถ้าดูทรงอย่างนี้นี่อย่าปล่อยให้ขับรถเองดีกว่านะครับ
มานั่งรถหนูไหมคุณผู้ชม จะพาเที่ยว เจ้า MM Box เนี่ย ราคาเท่าไหร่คะพี่
เจ้าตัวนี้นะครับความสามารถสูงแต่ราคาไม่แพงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาแล้วแต่ร้านซึ่งจะรวมติดตั้งหรือไม่รวมติดตั้งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะไปคุยกับทางร้าน
อุ้ยถูกมากคือมันต่อได้หมดทุกรุ่นน่ะมันคุ้มแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
นะครับ
4,500
ซาร่าปะเนี่ยทีวีไดเรกปะเนี่ย
โอบเจ้าจอร์ดกล้วยทอดใหญ่มาก <laughs> พี่คะถ้าเกิดหนูสนใจหรือว่าคุณผู้ชมสนใจขึ้นมานี่จะหาซื้อเจ้าตัว MM Box ได้ที่ไหนคะ
ครับสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของทางซูเล็กประเทศไทยได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ www.zulex.co.th นะครับ zulex.co.th นะครับหรือว่าสะดวกกว่านั้นโทรเข้ามาคุยกันก็ได้นะครับกับเบอร์ 02 926 6880 นะครับเราก็จะมีพนักงานนะครับให้ความรู้แล้วก็คอยตอบคำถามเรื่องตัวสินค้าทุกๆอย่างของทางซูเล็กเลยครับ
หรือถ้าอยากมาลองสินค้าก็มาลองที่ศูนย์ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับมาลองที่ศูนย์ได้เลยครับเราก็จะมีตัวจริงของจริงนะครับให้ลองใช้งานให้ลองเล่นดูครับ
ค่ะ สินค้าของซูเล็กก็มีเยอะแยะเลยเข้ามาลองกันดูได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวโอ๊คกับกี้ขอแวะไปคุยกับสาวรับเชิญแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจฟมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มากค่
ได้ความรู้เย
ครับ
ะ
อะแยะเลย
มาถึงเรื่องเครื่องเสียงค่ะ ในนี้เลือกใช้ front อะไรคะ
Pioneer ครับรุ่น8550
8550 ก็คือตัวที่เป็น Mix Tag
เป็นตัวท็อปเลยตอนนี้
ตัวท็อปเลยแพงไหมคะรุ่นนี้
ตัวนี้ราคาตลาดอยู่ที่16,500
อุ้ย16,500ก็ไม่สูงใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็น
ใช่ครับ
Mix Tag ของ Pioneer รุ่น Mix Tag คุณผู้ชมขนาด 2 ดิน
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นขนาด
ครับ
2 ดิน เป็น touch screen
ใช่ ใช่ครับ
แล้วนี่หนูเห็นคือมี iPad มานี่คือ
อันนี้มันเป็นของเล่นอย่างหนึ่ง
ยังไงคะ
ปกติเราฟังเพลงเราเล่นแผ่นเราเล่น iPad ใช่ไหมฮะ
ใช
อัน่นี้มันเป็นโปรแกรมดีเจเปิดเพลงดีเจที่เราไปแบบตามสถานที่ ตามเทคตามบาร์อย่างเงี้ยเปิดเองเล่นเองได้
อ๋อเหมือนที่เขาบอกว่าอะไรนะ เป็น mix เพลงคุณผู้ชมขาตัดหัวเข้าเพลงนี้
ใช่
เราอยากให้จบท่อนนี้เอาท่อนฮุกใส่หนูอยากฟังเสียงก่อนอันดับแรก เร่ง beat ได้ด้วย
ใช่
อ๋อ คัดยังไงคะ อ๋อสลับเลย 3 2 1 0 1 0คุณผู้ชมคะคือเมื่อสักครู่แบบแบงค์ได้แปลงร่างเป็นดีเจไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือความพิเศษของรุ่นนี้
ใช่ครับเกือบทุกรุ่น
เหมาะกับ เกือบทุกรุ่นใช่ไหมเหมาะกับเป็น party car มากคุณผู้ชมคะแล้วเมื่อสักครู่คุณได้ยินกระหึ่มไหมเดี๋ยวพี่เสียงดีขนาดเมื่อกี้หนูบอกเลยนะว่าเพลงนั้นคือเพลงไม่ใช่จากห้องตัดต่อนะคุณผู้ชมเสียงเมื่อได้ยินสักครู่คือเป็นเสียงจากรถคันนี้จริงๆอันดับแรกหนูเห็นมีลำโพง
ใช่ครับ ครับเป็น status แยกชิ้น6นิ้ว
ค่ะ เป็น status แยกชิ้น6นิ้วความพิเศษยังไงคะตัวนี้
ใช่ครับ ความพิเศษก็คือมันเป็นแยกชิ้นก็คือเราเอา tweeter เนี่ยมาฝังที่เสา A ข้างหน้า
ค่ะ
เพื่อที่บางทีเราไม่ต้องการดีเจเราต้องการฟังเพลงเพราะๆอย่างดูคอนเสิร์ตเราก็จะได้เวทีเสียงข้างหน้า นี่คือข้อดีของคุณสมบัติของลำโพงแยกชิ้น
แยกชิ้น
ใช่ครับ
แล้ววิธีวางลำโพงวางลำโพงที่นี่แบบว่ามีการวางลำโพงยังไงคะ
การวางลำโพงก็คือวางให้ได้ตำแหน่งใกล้หูที่สุด
ใกล้หูที่สุด
เพื่อที่จะฟังให้ได้เสียงที่เหมือนจริงที่สุด
อื
แต่ว่ารถมันมีข้อจำกัดคือมันจะไม่เหมือนบ้าน
ม
เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยเรานั่งบนโซฟาลำโพงมาตั้งปุ๊บเราก็สามารถดูคอนเสิร์ตได้เหมือนจริงแต่รถเนี่ยคือถ้ามันอยู่ในรถเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตั้งตรงหน้าได้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการทำลำโพงแยกชิ้นเพื่อให้เสียงเนี่ยเหมือนใกล้เคียงที่สุด
อ๋อคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าใครที่เล่นเครื่องเสียงบ้านจะรู้ดี
ใช่ครับ
เขาคือเครื่องเสียงบ้านเนี่ยชุดแพงมากคุณผู้ชมแล้วด้านหลังนะคะเป็นเสียง
ใช่ ด้านหลังก็จะเป็นแกนร่วมที่ประตู
อ๋อเป็นแกนร่วมที่ประตู
แล้วก็จะมีใช่ครับแล้วจะมีแยกชิ้นอย่างคู่หลังสำหรับคนนั่งหลังเพื่อที่จะได้มิติเสียงเหมือนกัน
อ๋อ คือได้เหมือนกัน
ใช่แต่คันนี้เขาจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าบางทีเขา ต้องการฟังนอกรถ
คันนี้ประกอบด้วยลำโพงกี่ตัวคะ
ลำโพงทั้งหมด4คู่ครับหนึ่งคู่เนี่ยก็จะมี tweeter 2 กลาง2
อ่าฮะ ค่ะ
นั่นคือ1ชุด
หนึ่งชุด
หรือถ้าเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆคือ4ชุด
สี่ชุดนั่นหมายถึงว่า4 4 4 16 16ดอกที่อยู่ในนี้
ถูกครับ ใช่ครับยังไม่รวมถึงซับวูเฟอร์
ยังไม่รวมซับวูเฟอร์เลยคุณผู้ชมโอ้โหพูดขนาดนี้แล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าหนูว่าของดีหัวกะทิอยู่ด้านหลังแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมนี่ยังไม่รวมกับการตกแต่งคุณผู้ชมค่ะคือพอวางลำโพงวางอะไรในจุดต่างๆแล้วเขาก็จะมีการซ่อน
ครับ
LED
ครับ
เคลือบกับอะคริลิกจะอยู่ในทุกๆจุดของรถคันนี้คุณผู้ชมค่ะเพื่อเข้าคอนเซปต์ของ Car Water นั่นเอง
ครับ
ไปดูด้านหลังดีกว่าว่าเขาประกอบด้วยแอมกี่ตัว sub กี่ตัวยังไงไปดูด้านหลังค่ะ